เพื่อนๆวันนี้ก็จะมาเล่นสิบอันดับสกุชี่ที่ชอบนะคะ ก็วันนี้ หายปวดฟันแล้ว ก็จะมาเล่นสิบอันดับสกุชี่ที่ชอบกัน ก็อันดับที่สิบนะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ ชอบมากด้วยตัวนี้นะคะ อันดับที่สิบ ไม่ slow นะคะ มีตำหนิค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นอันดับที่เก้าค่ะ อันดับที่เก้าของเราเป็นตัวนี้เลย โดนัทค่ะ ต่อไปอันดับที่แปดนะคะ เป็น แพนด้าบันนะคะ อันดับที่เจ็ดนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยซาลาเปานุ่ม slow อันดับที่หกนะคะ จะเป็นตัวหมีแบร์ค่ะ อันดับที่ห้านะคะ จะเป็นตัวนี้ไม่รู้มันชื่ออะไรก็พูดไปเล่นไป อันดับที่สี่นะคะ จะเป็นโดนัทเลยค่ะ นุ่ม slow นะคะ ต่อไปนะคะ อันดับที่สามนะคะ จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ อันดับที่สองนะคะ จะเป็นทาร์ตไข่ค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ จะเป็นปังยาวค่ะ นุ่ม slow มาก ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ให้เราด้วย กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ